สวัสดีครับ วันนี้ร้าน TTTOOLSSHOP ขอนำเสนอ ไดโว่ 1 นิ้ว รุ่น 100 วัตต์นะครับผมตัวนี้ เป็นขนาด 1 นิ้วนะครับไดโว่ KANTO สินค้าตัวนี้มีตัวแปลงมาให้นะครับ ให้เหมาะกับการใช้สายยางนะครับ สายยางของในบ้านทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูดน้ำในบ่อรดน้ำต้นไม้กันเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับผมเราลองใช้สายยาง ขนาด 20 เมตรนะครับ ความยาว 20 เมตรนะครับรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่า ความแรงจะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ แรงมากครับผมตัวนี้ ขนาดสายยาง 20 เมตร มีกำลังส่งขนาดนี้นะครับผม ท่านใดสนใจสินค้านะครับ สั่งซื้อเข้ามากับทางร้าน TTTOOLSSHOP ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ